สุขที่ทำให้เรามีรอยยิ้ม ความทุกข์ที่เราผ่านได้ก็มีรอยยิ้มได้เช่นกัน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการอยู่อย่างไทย รัฐเมืองราชดำเนินรายการ วันนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องราววิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้านชายคลองนะครับ ให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน หลายตอนแล้วนะครับที่ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับของชาวชายคลองมาหลายตอนทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการยกยอ การทำมาหากินด้วยวิธีอื่นๆนะครับ แทงปลาดักปลามีมากมายหลากหลายอย่าง ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป การสัญจรทางน้ำในคลองเริ่มน้อยลงครับท่านผู้ฟัง พอมีถนนเข้ามาเนี่ยโอ้โหมันมันแทบจะไม่ไม่ได้สัญจรกันแล้ว ในสมัยก่อนนี้ผมเคยพายพายเรือนะครับ ไปตามคลองต่างๆ พายไปเรื่อยๆ แรกๆก็พายนะครับ หมุนไปวนมานะครับ <laughs> ประมาณนั้น ก็เป็นการเริ่มต้นของการเริ่มจับพายแล้วก็พายเรือนะครับ แต่พอพายบ่อยๆเข้า เราก็เก่งนะครับ สามารถพาไปพายเรือไปบ้านโน้นบ้านนี้ได้ไปบ้านปู่ย่าตายาย ไปบ้านเพื่อนฝูงไปซื้อข้าวซื้อของได้ในสมัยก่อน แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ การสัญจรแบบนั้นไม่มีแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีอีกแล้ว จะมีก็เพียงเรือที่เก็บยอดผักบุ้งอยู่ริมคลองเท่านั้น หรือไม่ก็จะเป็นเรือที่ขนส่งเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่นเอ่อเรือขายก๋วยเตี๋ยว เรือขายขนมยังพอมีครับ ยังพอมีนิดๆหน่อยๆ แต่ก็มีการถึงแม้ว่าจะไม่มีการสัญจรทางน้ำก็ตาม แต่ก็มีการลอกคลองนะครับ เขาก็จะมีการลอกคลองอยู่บ่อยๆเหมือนกัน เพราะว่าคลองต่างๆนั้นถ้าไม่ลอกออกนะครับ ก็จะทำให้ทางน้ำนั้นไม่สะดวกนะครับ ไหลไม่สะดวก ตื้นเขินขึ้นมา ดังนั้นทางกรมชลประทานเนี่ยก็จะมาลอกกันอยู่บ่อยๆ การลอกคลองนะครับก็จะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างทีเดียว อย่างเช่นเสริมคันคลองให้ใหญ่ขึ้น ต้นไม้ต้นไร่นะครับ อาจจะถูกดินทับไปบ้างอะไรไปบ้าง ประเดี๋ยวก็โตนะครับ อย่างเช่นสโหนนะครับ ที่เห็นเห็นเลยเนี่ย พอมีการลอกคลองปั๊บนะครับ สโหนริมคลองก็เออหมดไปเหมือนกันพักหนึ่งนะครับ พอถึงฤดูของเขา พอหน้าของเขาเนี่ย เขาก็จะโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าก็จะมีเมล็ดนะครับ ที่ตกหล่นอยู่ก็จะเติบโตกันขึ้นมาใหม่ พอลอกคลองแล้วนะครับเอาผักตบชวาเอาสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกไปแล้วนะครับไม้ไร่ต่างๆก็จะเป็นคลองที่สวยทีเดียว เอ่อทีนี้ พอมี คลองแบบนี้แล้วนะครับเขาก็จะมีการทำ ประตูระบายน้ำนะครับอันนี้เพื่อ การ กักเก็บน้ำทดน้ำปล่อยน้ำนะครับให้กับชาวนาได้ใช้ตามฤดูกาล ตามความเหมาะสมนะครับในการ ปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ วิถีชาวทุ่ง ต่างๆนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่มีเขื่อนเข้ามาในสมัยก่อนนะครับโอ้โหปลาตัวใหญ่ๆก็จะมาเยอะ ปลาขาวแม่น้ำนะครับปลาสวายตัวใหญ่ๆก็อาจจะหลุดลอดจากแม่น้ำเข้ามาอย่างแถวบ้านผมนี่ก็อาจจะมาจากทางแม่น้ำป่าสัก นะครับซึ่งก็จะมีปลาตัวใหญ่ๆนะมาพอมี เขื่อนมากักน้ำพับนะครับ เอ่อปลาตัวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมีแต่ก็อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนะครับแต่ปลาตัวเล็กๆนะครับก็เยอะทีเดียวยังพอเอ่อจับมากินมาอะไรกันได้ ทีนี้พอมี เขื่อนมากั้นน้ำนะครับมากั้นคลองต่างๆแล้ว สิ่งหนึ่งนะครับที่ เวลาจะได้เห็นนะครับอย่างในช่วงเวลาที่เขื่อนประตูระบายน้ำเนี่ยเขาปล่อยน้ำ เราจะเห็นวิธีการทำมาหากินนะครับของ ชาวบ้าน ซึ่ง ถ้าใครไม่เคยเห็นเนี่ยก็จะอาจจะบอกว่าเออแปลกตาดีแต่อย่างเรานี่เห็นประจำครับ เห็นประจำเห็นบ่อยจนชินตาแล้วก็ ก็ยังนึกๆอยู่ว่าเออก็ เป็นวิธีการหากิน ที่ แปลกสักนิดหนึ่งนะครับ คือเราจะเห็นชาวบ้านหลายๆคนทีเดียวไปนั่งกันอยู่บนสันเขื่อน นั่งถือคันเบ็ดเอาไว้นะครับยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง ก็ ถ้าเป็น คนนอกพื้นที่ก็คงสงสัยว่าเอ๊ะเขาทำไมเขา ตกปลาทำไมแบบนั้นมีการยกขึ้นยกลง มีการ สะบัดบ้างอะไรบ้างนี้แต่ไม่มีการเหวี่ยง หรือ ตกปลาแบบปกติ อันนี้เป็นการตกปลาแบบหน้าเขื่อนนะครับ เฉลยซะเลยว่าเป็นการตกปลาแบบหน้าเขื่อนนะครับซึ่ง เบ็ดที่ใช้ในการตกปลาหน้าเขื่อนนั้น ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเบ็ดระแวง พอพูดถึงเบ็ดระแวงนะครับเบ็ดระแวงนั้น สมัยก่อนก็มีใช้นะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเริ่มมาคิดค้นใช้กัน เบ็ดระแวง เรามีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับเป็นภูมิปัญญาที่ ปู่ย่าตายายเราคิดขึ้นเอาไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ นำมาใช้ เบ็ดระแวงในสมัยก่อนนั้น แตกต่างกับเบ็ดระแวงในสมัยนี้ อย่างสิ้นเชิงทีเดียว อ่ะผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับอย่างเช่น เบ็ดระแวงในสมัยก่อนก็จะมีหลักสองหลัก ปักนะครับก็ห่างกันสัก สี่วาห้าวาแล้วก็ว่ากันไปยาวทีเดียว แล้วก็จะมีสายนะครับดึงจากหลักที่หนึ่งไปหลักที่สองเนี่ย เราเรียกว่าสายคร่าวนะครับก็จะมีสายคร่าว แล้วในสายคร่าวคร่าวนะครับก็จะมี เชือกนะครับผูกตัวเบ็ดแล้วก็ห้อยลงไปในน้ำ ก็ลึกประมาณสักห้าสิบเซน นะครับไม่ลึกมากอยู่ประมาณสักห้าสิบเซนหกสิบเซนเดี๋ยวละประมาณนี้ แล้วก็ผูกกันเป็นราวร้อยไปเลย ที่ตัวเบ็ดก็จะเป็นเบ็ดที่ทำด้วยโลหะ แล้วก็ ไม่มีเหยื่อนะครับท่านผู้ฟัง ไม่มีเหยื่อที่จะไปเกี่ยวไว้ ไม่เหมือนเบ็ดราวนะครับเบ็ดระแวงนี้จะไม่เหมือนเบ็ดราว จะไม่มีเหยื่อนะครับอันนี้สำคัญเลยก็คือมีแต่ตัวเบ็ดเท่านั้นเอง ห้อยไปนะครับตัวเบ็ดก็จะพลิ้วไปตามกระแสน้ำส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเบ็ดระแวงเนี่ย เขาจะไม่ใช้กับน้ำนิ่งนะครับจะใช้กับน้ำที่ไหลเอื่อยๆนะครับไม่ต้องมี เหยื่อแต่เหยื่อเขาติดไว้ตรงไหน อ่านะครับเหยื่อไม่ได้เกี่ยวที่เบ็ดครับท่านผู้ฟัง เหยื่อนี่เขาเอาไว้บนผิวน้ำนะครับจะเอาไว้บนผิวน้ำติดเอาไว้บนผิวน้ำเมื่อปลาว่ายมานะครับเมื่อปลาว่ายมาปั๊บ พอมองเห็นเหยื่อเนี่ยเขาก็จะ ไปกินเหยื่อ ไอ้จังหวะที่จะทะยานขึ้นไปกินเหยื่อนี่แหละ ไอ้เบ็ดที่มันห้อยๆอยู่ในน้ำเนี่ยก็จะเกี่ยว นะครับเกี่ยวส่วน ผิวหนังของลำตัว นะครับอันนี้ก็อาจจะได้กันเยอะทีเดียว อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับบัตรเหมือนกันนะครับแต่บัตรเนี่ยจะผูกเหยื่อล่อเอาไว้ แล้วก็ตัวเบ็ดต่างหากนะครับ บัตรนะครับบัตรนี่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วบอไม่หันอากาศดอบัตรนะครับที่ชาวบ้านก็ใช้ดักปลากันจะคล้ายๆกันนะครับ พอเอาเหยื่อล่อไว้ข้างบนนะครับเสร็จแล้วปลาก็จะ มามาที่เหยื่อแล้วก็จะติดที่เบ็ดอันนี้ก็เป็นวิธีการหากิน นะครับของเบ็ดระแวงในสมัยก่อน แต่เบ็ดระแวงในสมัยนี้ต่างกันสิ้นเชิงครับไม่เหมือนเดิม เบ็ดระแวงในสมัยนี้เขาจะใช้เบ็ดฝรั่งนะครับที่คันยาวๆแล้วก็มีรอกใหญ่ๆ นะครับส่วนใหญ่รอกจะไม่เล็กๆถ้าเราตกปลา ปลาหมอนะครับหรือว่าปลาพื้นบ้านตัวเล็กๆน้อยๆนี่เราจะอาจจะใช้รอกตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องใช้รอกตัวใหญ่ เสร็จแล้วเบ็ดเนี่ยนะครับคันเบ็ดเนี่ยก็จะมีสายเอ็น และปลายของคันเบ็ดนะครับก็จะ มีเขาเรียกว่าไกด์นะครับเป็นไกด์เป็นห่วงห่วงห่วงไปไล่ไปจนสุดเลยแล้วก็ตัวเบ็ด ก็จะถูกผูกไว้ที่ปลายของสายเบ็ดแต่ก็ไม่มีเหยื่อ ไม่มีเหยื่อนะครับท่านผู้ฟัง เวลาที่ เราจะนำเบ็ดระแวงไปตกปลาที่หน้าเขื่อนเนี่ยเราก็จะเหวี่ยงเบ็ดออกไปเลยปล่อยรอกนะครับเปิดหน้ารอกแล้วก็ปล่อยเบ็ดให้ไหลไปตามน้ำ พอปลาเขาว่ายทวนน้ำขึ้นมานะครับไม่ต้องมีเหยื่อนะครับพอปลาว่ายทวนน้ำเข้ามาซึ่งซึ่งเป็นธรรมชาติของปลาอยู่แล้วก็จะต้องว่ายทวนน้ำ พอว่ายทวนน้ำขึ้นมาเนี่ยในส่วนของผิวหนังต่างๆของปลานะครับหรือว่าจะเป็น ส่วนครีบนะครับหรือว่าจะเป็นส่วนเหงือกส่วนอะไรก็แล้วแต่ก็จะติดเบ็ด พอติด ปั๊บนะครับ คนที่นั่งถือเบ็ดอยู่ข้างบนเนี่ยก็ก็จะรู้เลยแหละเพราะว่ารอกเนี่ยที่ตั้งเอาไว้มันก็จะดังดังแกลกออกไป เขาก็จะ หมุนเอาปลาเข้ามาซึ่ง ปลาที่ได้หน้าเขื่อนเนี่ย เป็นปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ฟัง ไม่ใช่ปลาตัวเล็กๆนะครับเป็นปลาตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นปลาที่ เป็นปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวการทำมาหากินของ ชาวบ้านนะครับที่ที่การใช้ เบ็ดระแวงนะครับในการหาปลา หน้าเขื่อน เห็นไหมครับว่าเป็นวิธีการที่โอ้จะเรียกว่า สนุกก็สนุกนะครับ <laughs> นะครับสนุกจริงๆ ทีนี้มาพูดถึงเบ็ดระแวงในสมัยก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเบ็ดระแวงในสมัยก่อนเนี่ย เขานอกจากจะเอาเหยื่อนะครับไปไว้กับทุ่นที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แล้วลอยน้ำเอาไว้ เบ็ดระแวงเนี่ยนะครับเขาก็ ยัง ยังมีข้อห้ามอีกด้วยว่า ห้ามนะครับห้ามเอาเบ็ด ระแวงทั้งสายทั้งเส้นเนี่ย เอาไปวางบริเวณที่วัวควายเดินลงกินน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าวัวควายเดินลงกินน้ำเมื่อไหร่ ก็จะถูกเจ้าเบ็ดที่ ชาวบ้านเขาดักเนี่ย เกี่ยวลำตัวเอาได้เกี่ยวปากเอาได้นะครับด้วยธรรมชาติของวัวควายแล้ว ถ้าถูก เบ็ดเกี่ยวเข้าเนี่ยเขาก็จะสะบัดพอสะบัด สายเอ็นทั้งหมดที่มัน สายคร่าวสายเอ็นทั้งหมดที่อยู่ในน้ำเนี่ยก็จะมาพันตัววัวตัวควายนะครับแพะแกะอะไรก็แล้วแต่ที่ ลงไปกินน้ำก็จะเกิดอันตรายขึ้นได้ ส่วนเด็กๆนะครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าเด็กๆก็จะรู้อยู่แล้ว มอง ไปบนผืนน้ำเนี่ยเด็กก็จะรู้เลยอ๋อตรงนี้เขาวางตาข่ายเอาไว้ตรงนี้เขาวางไซ ตรงนี้เขาวางลอบตรงนี้เขาเอาธงเบ็ดราวเอาไว้ธง เบ็ด เบ็ดปลาช่อนเอาไว้อะไรเนี่ยก็จะรู้นะครับหรือว่าจะ เป็นเบ็ดราวเบ็ดระแวงเนี่ยเด็กก็จะรู้ส่วนใหญ่ก็ จะไม่ไปซุกซนกันบริเวณนั้น แต่ส่วนสัตว์นั้นเขาไม่รู้ครับท่านผู้ฟัง <laughs> นะครับ เขาไม่รู้เขาก็ลงไปกินเบ็ดระแวงนี่ก็จะเป็น เอ่อ เบ็ดที่เขาคิดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับก็จะมีการผูกเบ็ดเหมือนที่ผมบอกนี่แหละบางทีก็ผูกลงจากน้ำไปหนึ่งคืบก็มีนะครับลงไปลึกกว่านั้นก็มีก็ก็แล้วแต่ว่า ชาวบ้านท่านใดนั้นเขาจะ คิดค้นกันไปนะครับเบ็ดระแวงนะครับเอาเรามาพูดต่ออีกนิดหนึ่งนะครับเบ็ดระแวงที่เราใช้กันในสมัยนี้ก็จะเป็นเบ็ดที่ติดรอกนะครับติดรอกแล้วก็ชาวบ้านก็จะไปนั่งตกกันอยู่แถวๆหน้าเขื่อน บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่น้ำแรงนะครับท่านผู้ฟังเวลาที่เขื่อนก็ปล่อยน้ำเนี่ย น้ำจะแรงเป็นพิเศษเลยแล้วก็ เอ่อก็จะมีฝูงปลานะครับว่ายเข้ามา จำนวนเรียกว่าเยอะนะครับทั้งปลาเล็กปลาใหญ่นะครับปลาเล็กปลาน้อยมีมากมายไม่ว่าจะเป็นปลาสวายปลาเค้า ปลายี่สกนะครับ มีมามากทีเดียวนอกจากเราจะมีการหาปลาที่ หน้าเขื่อนโดยใช้เบ็ดระแวงแล้วเราก็ยังมี อีกประเภทหนึ่งนะครับที่ไปอยู่หน้าเขื่อนด้วยกันเนี่ย พวกทอดแห ทอดแหก็มีนะครับ พวกทอดแห หรือพวกที่ช้อนปลานะครับโดยใช้สวิงใหญ่ๆช้อน อันนั้นก็จะได้แต่เฉพาะปลาเล็กๆนะครับที่มาแหวกว่ายอยู่แถวๆริมตลิ่งนะครับก็จะได้ปลาจำนวนนี้ ไปนะครับส่วนถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็นการใช้เบ็ดระแวงนี่แหละครับ แล้วก็ยังมี กลุ่มชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ เขาไม่ได้ใช้เบ็ดนะครับเขาจะอาจจะใช้ ปืนฉมวกปืนฉมวกนี่ก็จะต้อง เอาอยู่ไกลๆไปสักหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอันตรายนะครับเบ็ดกับปืนฉมวกนี่จะไม่ค่อยมาอยู่ด้วยกัน ตรงที่ตกเบ็ดระแวงนะครับก็จะนั่งกันกลุ่มหนึ่ง ส่วนพวกทอดแหก็จะไปอีก อีกอีกแนวหนึ่ง ส่วนพวกที่ใช้ปืนฉมวกยิงปลาหน้าเขื่อนเนี่ยนะครับก็จะอยู่ไกลอีกหน่อยหนึ่ง บางครั้งนะครับที่เคยเห็นมานะครับพวกปืนฉมวกต่างๆเนี่ยเวลาเขายิงออกไปนะครับมันก็จะมีสายเอ็นติดลูกดอกไปด้วย บางทีเนี่ยไอ้ จุดที่เขาเก็บสายเอ็นไว้เนี่ยนะครับถ้าสายเอ็นมันพันน่ะลูกลูกดอกก็จะวนกลับมาหาคนจริงนะครับซึ่งก็ จะเป็นอันตรายนะครับถึงชีวิตก็มี เพราะฉะนั้น จึงต้องระวังกันเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับทางด้านปืนฉมวกนะครับ ส่วนทางด้านแหเนี่ยก็จะเป็นแหที่ ตาค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเป็น แหตาเล็กๆเวลาทอดลงไปเนี่ยก็จะถูกกระแสน้ำเนี่ยนะครับมันพัดลู่ไปหมด อันนี้ ท่านผู้ฟังที่เป็นนักทอดแหก็จะเข้าใจแหละครับเพราะว่าถ้าถ้าเราใช้แหตาทีๆเวลาทอดลงไปใน กระแสน้ำนะครับถ้าน้ำแรงนะครับแหก็จะลู่ไปหมดเขาจะใช้แหตาใหญ่ๆ ถ้าทางราชบุรีเพชรบุรีเขาจะเรียกว่าแหด่องนะครับผมไม่รู้ว่าที่ทาง บ้านของท่านผู้ฟังนะครับเรียกแหไอ้ตาใหญ่ๆนี่ว่าอย่างไรนะครับก็จะมีแหตาใหญ่ๆนะครับยืนจ้องอยู่ พอเห็นปลามัน ว่ายน้ำทวนขึ้นมานะครับพอจะเห็นสันหลังใต้ผิวน้ำก็ทอดลงไปได้เลยก็จะได้ปลาขึ้นมาเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นหลากหลายวิธีนะครับในการ ที่จะ หาปลาหน้าเขื่อน แล้วเจ้าปลาหน้าเขื่อนเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า เป็นสิ่งที่ ชาวบ้านนะครับหรือแม้แต่ว่า ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นก็จะต้องแวะหยุดซื้อกัน ตรงหน้าเขื่อนก็มักจะมี ตลาดปลาย่อยๆ อ่ะถ้าท่านผู้ฟังเคยไปแถวแถวคลองระพีพัฒน์นะครับตั้งแต่เขื่อนพระรามหกมาเลยนะครับจนถึงหนองแคเนี่ย จะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละ แต่ละเขื่อนนะครับก็จะมีตลาดปลาย่อยๆอยู่เป็นปลาน้ำจืดสดๆนะครับ ปลาบึกตัวใหญ่ๆนะครับปลาสวายตัวโตๆ หรือว่าจะเป็น ปลาอื่นๆนะครับอีกมากมายทีเดียวปลาเล็กปลาน้อย ถูกเอามาวางขายหน้าเขื่อน ชาวบ้านนะครับหรือว่า คนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะรู้ดีนะครับว่าแหมปลาหน้าเขื่อนเนี่ยมันเป็นปลาธรรมชาติ ไม่ได้เจริญเติบโตมาจาก อาหารที่เขาเพาะเลี้ยงนะครับดังนั้น ทุกคนเชื่อว่ามีความอร่อยนะครับเป็นปลาที่ออกกำลังกายทุกวันว่ายน้ำอยู่ทุกวัน อันนี้ก็ นำเรื่องราววิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่แบบไทยๆนะครับมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับว่า เออแถวหน้าเขื่อนนะครับในคลองนั้น นะครับเขามีการทำมาหากินกันอย่างไร ถ้าใครได้อยู่แถวๆอยุธยาเนี่ยนะครับผมเนี่ยเป็นคนราชบุรีนะครับแต่ว่าบังเอิญบังเอิญ ได้มีโอกาสไปอยู่อยุธยา พักใหญ่ๆนะครับหลายปีทีเดียวก็เลย ได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับพอพูดคุยกับชาวบ้านบ้างนะครับได้ออกไป หากินแบบจริงๆจังๆกับเขาบ้างนะครับก็รู้สึกว่า เป็นความเป็นความสุขนะครับ <laughs> เป็นความสุขเป็นความสนุก ที่โอ้ชาวบ้านเขานี่ หากินแล้วก็สนุกด้วยได้เงินด้วยได้กับคงกับข้าวในแต่ละวัน อาหารนี่ก็เป็นปลานะครับซึ่งเป็น อาหารที่มีประโยชน์นะครับไขมันก็ไม่มี นะครับอาจจะมีบ้างกันเล็กน้อยนะครับอย่างปลาสวายนี่ ตรงท้องปลาสวายนี่ผมชอบมากเพราะว่าอร่อยนะครับ เวลามาผัดหรือว่าเอามาทอดหรือว่าเอามาต้มอะไรเนี่ย ชอบมากโดยเฉพาะ หัวปลาสวายเนี่ยนะครับ บางท่านไม่บางท่านไม่ทานนะครับแต่ส่วนผมนั้น ชื่นชอบนะครับถ้าผ่านแถว หนองแคนะครับเจอหัวปลาสวายเจอหัวปลาบึกเนี่ยต้องซื้อทานเลย เออเพราะว่า ซื้อสดๆเลยนะครับใส่ถุงน้ำแข็งใส่แล้วก็ขับกลับบ้านครับรถยนต์กลับบ้าน ก็มาทำทานเพราะว่าปลาหน้าเขื่อนเนี่ยถ้าเป็นหัวปลาด้วย อันนี้เวลาเราต้มยำนะครับอร่อยมาก ก็มีวิธีนะครับอ่ะไอ้พวกปลาสวายปลา ปลาบึกเนี่ยนะครับถ้าเราต้มไปใน น้ำนะครับในน้ำเนี่ยในน้ำต้มซุปนะครับก็จะ ก็จะมีสีดำครับท่านผู้ฟัง ไม่น่าทานเราต้องหั่นไปชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปลวกก่อน แล้วก็ส่วนที่อร่อยของหัวปลาเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปลาเก๋ามันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับอร่อยไปอีกแบบหนึ่งถ้าเป็นปลาช่อนก็ต้องแก้มใช่ไหมครับแก้มปลาช่อนนี่อร่อย แต่ถ้าเป็นหัวปลาสวาย ส่วนที่อร่อยที่สุดนะครับคือส่วนของ ของเหงือกปลาครับท่านผู้ฟัง เอาไม่เชื่อผมลองไปทานดูเหงือกปลาสวายนี่อร่อยมากนะครับแล้วก็ไอ้พวก ตรงหัวมันที่เป็นวุ้นๆนะครับก็อร่อยเช่นกันยิ่งปลาตัวใหญ่ๆนะครับเวลาเราเอามาทำอาหารเนี่ย นะครับชิ้นส่วนบนหัวเขาเนี่ย ทานได้เกือบทั้งหมดนะครับและอีกอย่างนึงก็ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับเพราะว่า กระดูกเขาชิ้นใหญ่ๆครับยังไงก็ไม่ติดคอแน่นอนเพราะกลืนไม่ลง ชิ้นเบิ่มเทิมเลยก็ก็นำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับเป็นการ เรียกน้ำย่อยเลยว่าเอ๊ะถ้าผ่านไปทาง พระนครศรีอยุธยานะครับสระบุรีนะครับเราจะ หาอะไรกินนะครับมาหาอะไรกินแล้วก็ซื้ออะไรกลับบ้าน ก็เคยเห็นนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็ไป ไปจับปลากับน้องๆนี่แหละ อ่ะขับรถยนต์ไปไปถึงจอดปุ๊บก็มีการเหวี่ยงเบ็ดบ้างอะไรบ้างก็ตามเรื่องตามราวไปบางทีได้ ปลาตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีชาวบ้านเขาที่ขับรถผ่านมาก็บางทีก็ขอซื้อกับพวกเราได้เลย นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวการทำมาหากินนะครับของ ชาว ชายคลองนะครับหรือว่าชาวบ้านในชนบทนะครับชาวไร่ชาวนา ที่ปลูกบ้านปลูกเรือนกันอยู่แถวๆชายคลองนะครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำเรามีเยอะ ถ้าเราช่วยกันนะครับดูแลนะครับ แล้วก็ ไม่ทำลายเนี่ยเราก็จะมีของกินกันทั้งปีเลย มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับตอนนั้นที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละนะครับเขามีการ ปล่อยลูกกุ้งนะครับปล่อยลูกกุ้ง ก้ามกรามหรือว่ากุ้งแม่น้ำนั่นแหละ ท่านท่านนายอำเภอในยุคนั้นนะครับท่านก็ นำลูกกุ้งมาปล่อยนะครับท่าน ท่านไม่ปล่อยในแหล่งน้ำใหญ่ๆ ท่านมาปล่อยในลำคลองต่างๆนะครับท่านบอกว่า นี่แหละจะเป็นการถนอมกุ้งเอาไว้ได้อย่างดีเพราะว่า อยู่ในคลองเนี่ย ชาวบ้านก็จับกินกันบ้างเล็กๆน้อยๆยกยอก็จะได้ครั้งหนึ่ง หกตัวเจ็ดตัวสิบตัว แต่ว่ากุ้งเขาก็จะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับต่อสายพันธุ์ไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ยิ่งมีประตูระบายน้ำด้วย โอกาสที่น้ำจะแห้งขอดคลอง ลงไปเดินเล่นกันได้เนี่ยไม่มีนะครับแต่นี้เขาก็จะพยายามเลี้ยงน้ำไว้ในคลองนะครับซึ่ง กุ้งหอยปูปลาก็ยัง เจริญเติบโตกันอยู่ได้อันนี้ก็นับว่า เป็นเรื่องดีนะครับนับว่าเป็นเรื่องดีทีเดียวที่ เอ่อทางการได้มาดูแลพวกเรานะครับมาดูแลพวกชาวบ้าน บางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับก็ ไม่ได้เป็นข่าวเป็นคราวอะไรแต่ว่า พวกเราก็รู้นะครับว่าอืมทางการก็เป็นห่วงพวกเราอยู่ ทีนี้มาเล่ากันต่อนะครับถึงว่าการหาปลาหน้าเขื่อนเมื่อกี้ก็มีเบ็ดระแวงมีแหนะครับมีสวิงมีปืนฉมวก แต่มี เครื่องมือนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ เอามาจับปลาหน้าเขื่อนนะครับได้เป็นอย่างดีทีเดียวอันนี้ เอ่อเป็น ในสมัยก่อนไม่เคยเห็นนะครับผมก็เพิ่งจะมาเห็นในสมัยนี้เหมือนกันเพิ่งมาเห็นสัก สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็นการใช้ตาข่ายตก ปลา ซึ่งตาข่ายนี้ก็จะผูกอยู่บริเวณปลายสุดของ ของสายเอ็นนะครับที่ คล้องเข้ามาอยู่ในรอกของเบ็ดฝรั่งนะครับแล้วก็จะปล่อยลงไป เหนือ นะครับเหนือตะข่ายนะครับตะข่ายนี้ก็จะยาวประมาณสักห้าสิบเซนเป็นตะข่ายที่เหมือนเราใช้ดักปลานะครับเป็น เส้นเอ็นขาวๆบางทีเราก็เรียกว่าตะคัดนั่นแหละครับเป็นตะข่าย เป็นพวงห้อยลงไปเลยนะครับคล้ายๆกับพวงมโหตรนะครับท่านผู้ฟัง จำพวงมโหตรได้ไหมครับที่ เราใช้ตกแต่งบ้านใน พิธีทำงานมงคลต่างๆนะครับจะนำกระดาษแก้วมาตัดเป็นพวงมโหตร นะครับไอ้เจ้าตาข่ายนี้ก็แบบนั้นแหละครับคล้ายๆพวงมโหตรนั่นแหละ นะครับผูกไว้แล้วก็ตรงตรงหัวก็จะมี ตะกร้อนะครับเป็นตะกร้อสปริง ซึ่งบางทีเขาก็จะใส่เหยื่อลงไปด้วยเช่น ขนมปังบ้างอะไรบ้างก็ใส่ไป แต่ว่าในการตกปลาหน้าเขื่อนนั้น เจ้า ตะข่ายนะครับจะจะไม่ได้อยู่นิ่งในน้ำเหมือนกับ ในการตกในปลาน้ำตกปลาในน้ำนิ่งๆนะครับอันนี้น้ำจะไหลอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นตะข่ายนะครับ ก็จะ สยายไปตามกระแสน้ำ เมื่อปลาว่ายมาใช่ไหมครับถ้าไม่ติดเบ็ดระแวงนะครับก็ติดเจ้าตะข่ายนี่แหละ ตะข่ายชนิดนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วปลาที่มาติดเนี่ยจะเป็นปลาตัวเล็กๆครับ ส่วนปลาตัวใหญ่ๆนั้น จะไม่ค่อยติดเครื่องมือจับปลาชนิดนี้เพราะว่าเขาก็จะสะบัดหลุดตะข่ายก็จะเป็น เส้นเอ็นเล็กๆนะครับเส้น เส้นไนล่อนนะครับใยไนล่อนเล็กๆซึ่งปลาก็สะบัดหลุดได้นะครับถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นปลาเล็กๆนะครับอย่างเช่น ปลาตะเพียนนะครับปลาขี้แตกนะครับปลาขี้แตกก็จะเป็น ปลาขาวนะครับปลาสร้อยนั่นแหละนะครับบางทีผมก็เรียกปลาขี้แตก เพราะว่าบางที จับได้เนี่ยนะครับถ้าปลาขี้แตกนี่ โยนลงหม้อเลยนะครับไม่ต้องขอดเกล็ดไม่ต้อง เอาขี้เอาไส้มันออกนะครับทานได้เลย นะครับเขี่ยๆมันออกหน่อยแต่อร่อยมากนะครับปลาพวกนี้แหละครับมันก็จะ ติดนะครับไอ้เครื่องมือจับปลาชนิดนี้ที่เราเรียกว่า แหนะครับแหเราเรียกว่า เบ็ดตาข่ายแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าอย่างไรนะครับผมเรียกว่าเบ็ดตาข่ายแล้วกัน ก็จะ ได้ปลาชนิดนี้ขึ้นมาเยอะๆเป็นปลาตัวเล็กๆก็เป็นเครื่องมือแต่ละชนิดนะครับถ้าเรา สังเกตดูเนี่ยก็จะเป็นการที่ เหมือนกับคัดนะครับคัดไซส์ปลาไป ในตัวนะครับอยากจะได้ปลาตัวใหญ่ๆก็ใช้แบบนี้อยากจะได้ปลาตัวไซส์กลางๆก็ใช้แบบนี้นะครับก็เป็นการคัดไซส์กันไปนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับการทำมาหากินของชาวบ้าน ชายคลองนะครับในหมู่บ้านหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับตั้งแต่โบราณมาผมก็เห็นมาแบบนี้แหละครับ อาจจะมีอะไรขึ้นมาใหม่ๆบ้าง อ่าก็ก็เป็นเรื่องราววิถีชีวิตนะครับที่นำมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน นอกจากเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแล้วนะครับ การใช้ไฟฟ้าช็อตปลานี่ก็ยังเห็นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาช็อตกันในคลอง เพราะว่า อาจจะกลัวถูกจับนะครับเป็นเรื่องของการทำผิดกฎหมาย ก็มีการ ตรวจตรากันอยู่เรื่อยๆก็จะแอบนะครับตามบ่อตามอะไรเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อย ลงไปจับกันนะครับไปช็อตปลากันเนี่ยแต่ถ้า เจอเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ประมงหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยเขาก็จะจับแล้วก็ จัดการแน่นอน วันนี้นะครับรายการอยู่อย่างไทยนะครับก็หมดลงแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่ควบคุมเสียงเป็นอย่างยิ่งน้องพลแล้วก็ น้องๆทีมงาน นะครับ คราวหน้านะครับพบกับรายการอยู่อย่างไทยได้ หลัง เอ่อเพลงเคารพธงชาติตอนเย็นนะครับครึ่งชั่วโมง กับ รายการสาระน่ารู้นะครับนำเรื่องราวชาวบ้านวิถีชาวบ้านมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน วันนี้ก็ต้องขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น มีความสุขนะครับ มีสุขภาพดี มีความเจริญก้าวหน้าในการงานทุกๆท่าน ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ